ค่ะก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะคะกระทรวงวัฒนธรรม โดยการนำของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรีที่ได้จัดโครงการ ปันน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกันที่ได้มามอบ สิ่งของอุปโภคและบริโภคให้กับ ประชาชนพร้อมทั้งคณะสงฆ์และก็นักเรียนโรงเรียนต่างๆซึ่งรวมกันก็เรียกว่า คณะของบวรนะคะก็จะมีบ้านวัดโรงเรียนซึ่งครบทั้งชุมชนนะคะที่ได้มามอบครั้งนี้ ในเนื่องจากว่ามันมีโครงมันมีโรคระบาด โควิดนะคะที่เกิดขึ้นขึ้นมา ในโลกเรานี้ปัจจุบันนี้ซึ่งมีผลกระทบให้กับทางด้าน ทำให้เกิดเศรษฐกิจนะคะและสังคม ที่มีผลกระทบแทบจะทุกบ้าน มีปัญหาในเรื่องของการมีรายได้ที่ต่ำลงนะคะแล้วก็ในเรื่องของการที่ต้องเฝ้าระวังการดูแลรักษาสุขภาพในการที่จะ รักษาตัวเองอยู่ที่บ้านดูแลที่บ้านนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยหลังจากที่ กระทรวงวัฒนธรรมได้เอาเครื่องอุปโภคและบริโภคนำมาให้เพื่อเป็นการแจกจ่ายบรรเทาเบื้องต้นให้กับประชาชนนะคะก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะคะที่ได้จัดทำโครงการดีๆอย่างนี้มาที่ชุมชนนะคะแล้วก็คิดว่า ปัญหาเรื่อง โควิดเนี่ยยังไม่ทราบว่าจะ ไปเมื่อไหร่แต่สิ่งที่แน่ๆเนี่ยเราควรจะต้องดูแลเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องเพื่อทุกคนจะได้ อยู่กันอย่างปลอดภัยแล้วก็มีความสุขขอให้ทุกคนได้สู้ๆกันนะคะขอบคุณค่ะ